สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับจักรวาลการ์ดยูกิโอในวันนี้นะครับผมก็จะเอาการ์ดของยูโตะมาพูดคุยให้กับทุกคนฟังนะครับผมซึ่งยูโตะเนี่ยเป็นตัวละครของภาค Arc 5 นะครับเป็นตัวละครในมิติ Exceed เนาะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยซีรีส์ที่ผมจะมาคุยในวันนี้ Phantom Knights นะครับก็จะเป็นซีรีส์ที่มี Monster Exceed เป็นองค์ประกอบครับซึ่งความตลกของ Phantom Knights อย่างหนึ่งตอนที่ผมหาข้อมูลเนาะคือถ้าเป็นชื่อภาษาอังกฤษนะครับผมเหมือนมันจะมีกลุ่มการ์ดที่เป็น Phantom Knights ของมันไปทีหนึ่งก็จะมีการ์ดติดชื่อ Phantom นู่น Phantom นี่ใช่ไหมและทีนี้นะครับผมดันไปเจอการ์ดอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งอี Phantom Knight ที่เป็นการ์ดที่ยูโตะเขาใช้ในภาค Arc 5เนี่ยนะครับมันจะต้องเขียนว่า The Phantom Knights ครับผม <laughs> นะมีการใส่ The เข้ามาเล็กๆน้อยๆครับผมเป็นกิมมิคนะซึ่งในคลิปนี้นะครับก็จะเอาเป็นมอนสเตอร์ก่อนนะครับผมจำนวนมอนสเตอร์เท่าที่ผมคัดมาเนี่ยที่เป็นตัวแบบว่า Phantom Knight เลยมันก็จะมีอยู่ 10 ตัวแล้วก็บวกไป 2 และทีนี้มีแถมให้อีกตัวหนึ่งเป็นตัวที่มีเอฟเฟกต์ Pendulum พูดถึงเจ้าพวกมอนสเตอร์ Phantom Knight ครับผมวันนี้ก็มารู้จักกับมอนสเตอร์รวมๆทั้งหมด 13 ตัว ซึ่งตัวละครยูโตะเป็นตัวละครที่ผมค่อนข้างชอบนะครับในแง่ที่ว่าเขาเนี่ยมาพร้อมกับเพื่อนของเขาเนาะอย่างคุโรซากิชุนอย่างเงี้ยนะครับเป็นเพื่อนของยูโตะนะครับผมพวกแบบซีรีส์การ์ดมันก็เลยสื่อไปว่าพวกแบบ Phantom Knight มันก็จะมีเอฟเฟกต์บางใบที่โยงไปถึงพวกแบบ Raidraptor ได้นะซึ่ง Raidraptor กับ Phantom Knight มันจะเชื่อมโยงกันมันยังเชื่อมโยงกันในลักษณะหนึ่งด้วยครับผมคือมีการ์ดบางใบอ่ะก่อนหน้านี้ผมเคยทำเป็นแบบ RUM หรือก็คือ Rank Up Magic ไปใช่ไหมครับมันก็จะมีการ์ดบางใบที่พูดรวมไปเลยเอฟเฟกต์นี้ใช้ได้ทั้งกับ Raidraptor แล้วก็ใช้ได้กับ Phantom Knight ซึ่งเป็นอะไรที่เข้าใจได้นะครับผมในกรณีที่ถึงเราดู Yu-Gi-Oh! Arc 5 จบไปแล้วเนี่ยเราก็สามารถจินตนาการได้ว่าถ้ายูโตะเขามายืนสู้คู่กับคุโรซากิชุนอย่างเงี้ยการ์ดมันก็จะ support ซึ่งกันและกันดีเนาะ <laughs> ก็เป็นภาพประมาณนั้นได้นะครับอ่ะซึ่งวันนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาพูดถึงในเชิงของเอฟเฟกต์ว่าพวกมันนั้นดูน่าเล่นอะไรยังไงมากน้อยแค่ไหนนะก่อนอื่นนะครับผมมารู้จักมอนสเตอร์ตัวแรกเลยครับผม Phantom Knight Silent Boost ครับผม Phantom Knight Silent Boost เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุมืดเผ่านักรบเลเวล 3 พลังโจมตี 200 ป้องกัน 1,200 การ์ดใบนี้นะครับผมมี 2 เอฟเฟกต์ด้วยกันครับเอฟเฟกต์ที่ 1 ก่อนเลยนะครับผมใช้งานได้ turn ละครั้งเท่านั้นนะคือถ้าบน field ของเรามีมอนสเตอร์ติดชื่อ Phantom Knight อยู่เราสามารถอัญเชิญการ์ดใบนี้จากบนมือลงไปบน field แบบพิเศษได้ครับส่วนเอฟเฟกต์ที่ 2 ก็ใช้งานได้ turn ละครั้งเช่นกันครับผมคือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้มันอยู่ในสุสานนะเราสามารถเอาการ์ดเวทมนต์กับดักติดชื่อ Phantom 1ใบจากใน deck เพิ่มขึ้นมาบนมือได้ครับและการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือ Phantom Knight Stain Grief ครับผม Phantom Knight Stain Grief เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุมืดเผ่านักรบเลเวล 3 พลังโจมตี 1,200 ป้องกัน 600 นะครับผม ซึ่งอันนี้บอกก่อนว่าผมอ่าน base ตามชื่อการ์ดภาษาญี่ปุ่นนะครับสังเกตว่าชื่อการ์ดภาษาญี่ปุ่นกับภาษาอังกฤษเนี่ยมันแทบจะเหมือนกันเลยเนาะขาดแค่คำว่า the ในเวอร์ชั่นของการ์ดภาษาอังกฤษก็เท่านั้นครับโดยที่ว่าเอฟเฟกของ Stain Grief นะครับผมมีอยู่ทั้งหมด 2 อย่างด้วยกันครับแต่ละเอฟเฟกก็สามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งเอฟเฟกที่ 1 ก่อนเลยก็คือถ้าเกิดว่ามีมอนสเตอร์ติดชื่อ Phantom Knights ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field ของเรา เราสามารถที่จะอัญเชิญการ์ดใบนี้จากบนมือลงไปบน field แบบพิเศษได้ครับคือแบบค่อนข้างจะ happy นะเวลาที่ว่าอ่านเอฟเฟกของไอตัวเมื่อกี้แล้วพอดูเอฟเฟกของไอตัวนี้ปุ๊บมันก็นึกถึงไอตัวเมื่อกี้ได้นะครับไอตัวเมื่อกี้ก็มีเอฟเฟกการอัญเชิญพิเศษใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตัว Stain Grief ก็สามารถลงแบบพิเศษตามกันไปได้เลยครับโดยความเป็นมอนสเตอร์ Exceed อย่างเงี้ยเนาะมันก็จะสื่อให้เห็นอยู่ว่าสามารถที่จะเอาไว้แบบเลเวลเท่าๆกันแล้วก็อัญเชิญ Exceed อะไรพวกนี้ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะซึ่งโดยหลังจากเราอัญเชิญแบบพิเศษด้วยเอฟเฟกต์เมื่อกี้แล้วนะเราสามารถเพิ่มเลเวลของการ์ดใบนี้ได้1เลเวลครับผมอันนี้ก็เลือกเอานะครับว่าจะให้มันเป็นเลเวล3หรือจะกลายเป็นเลเวล4ซึ่งอย่างไรก็ตามเนี่ยมันจะไปสอดคล้องกับอีกตัวหนึ่งเนาะที่สามารถที่จะอัญเชิญ Exceed ได้นั่นเองครับและเอฟเฟกต์ที่ 2 ของการ์ดใบนี้เลยก็คือว่าถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้อยู่ในสุสานเราสามารถ remove มันออกจากเกมเสร็จแล้วเราสามารถเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Phantom Knight 1 ตัวที่ไม่ใช่ตัวนี้นะครับผมเลือกจากบนมืออัญเชิญแบบพิเศษไปแล้วทีนี้เราก็จะสามารถเพิ่มเลเวลของมอนสเตอร์ตัวนั้นได้1เลเวลครับผมเหมือนเดิมครับจะเพิ่มหรือไม่เพิ่มก็แล้วแต่ส่วนการ์ดใบต่อมา Phantom Knight Dusty Rove ครับผม Phantom Knight Dusty Rove เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุมืดเผ่านักรบเลเวล3พลังโจมตี 800 ป้องกัน 1,000 การ์ดใบนี้นะครับผมเอฟเฟกต์ของมันก็มี 2 อย่างแต่ละเอฟเฟกต์สามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งเอฟเฟกต์ที่ 1 ก่อนเลยนะครับคือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้มันอยู่บน field ในสภาพตั้งโจมตี เราสามารถที่จะเลือกมอนสเตอร์ธาตุมืด 1 ตัวที่อยู่บน field ได้เปลี่ยนการ์ดใบนี้ให้เป็นสภาพตั้งป้องกันแล้วไอ้มอนสเตอร์ตัวนั้นที่เราเลือกพลังโจมตีป้องกันจะเพิ่มขึ้น 800 point ไปจนกว่าจะจบ turn ของอีกฝ่ายหนึ่งครับเพิ่มพลังโจมตีอย่างนี้ก็แนวโน้มเป้าหมายของการใช้งานก็จะโยงมายังการ์ดบน field ของเรานะและเอฟเฟกต์ต่อมานะครับผมคือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้อยู่ในสุสานเราสามารถ remove มันออกจากเกมไปได้ และทีนี้เอาการ์ด Phantom Knight 1ใบจากใน deck เพิ่มขึ้นมาบนมือ โดยเอฟเฟกต์นี้ไม่สามารถใช้งานกับตัวมันเองได้นะ และการ์ดใบต่อมา Phantom Knight Tear Scale ครับผม Phantom Knight Tear Scale เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุมืดเผ่านักรบเลเวล3พลังโจมตี 600 ป้องกัน 1,600 การ์ดใบนี้นะครับผมเอฟเฟกต์ของมันก็มี 2 อย่างแต่ละเอฟเฟกต์สามารถใช้งานได้ turn ละครั้งเอฟเฟกต์ที่ 1 ก่อนเลยครับทิ้งการ์ดจากบนมือไป 1 ใบนะ พอทิ้งเสร็จแล้วนะครับผมเราสามารถเอามอนสเตอร์ติดชื่อ Phantom Knight 1 ตัวยกเว้นตัวของ Tear Scale ตัวนี้นะหรือถ้าไม่เอามอนสเตอร์นะครับผมเอาการ์ดเวทมนต์กับดักติดชื่อ Phantom ก็ได้การ์ดมอนสเตอร์หรือการ์ดกับดักเวทมนต์ก็ตามเอา 1 ใบจากใน deck นั้นส่งลงไปสุสานครับแล้วเอฟเฟกต์ต่อมาของการ์ดใบนี้ก็คือว่าถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้อยู่ในสุสานแล้วถ้าเกิดว่าตอนนั้นเนี่ยมีการ remove monster ติดชื่อ Phantom Knight หรือการ์ดเวทมนต์กับดักติดชื่อ Phantom จากสุสานของเราใบอื่นไปนะครับผมเราสามารถอัญเชิญการ์ดใบนี้จากในสุสานขึ้นมาบน field แบบพิเศษได้ด้วย ซึ่งก็แน่นอนครับผมไอ้3ใบเมื่อกี้ท่านผู้ชมก็จะเห็นแล้วว่า มันมีเอฟเฟกต์ในการที่จะ remove การ์ดแล้วก็ใช้งานเอฟเฟกต์นู่นนี่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีงามสำหรับการใช้งานเอฟเฟกต์นี้ที่มันโยงมายังการ์ดใบนี้ได้นี่เองครับและการ์ดใบนี้ที่ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาโดยเอฟเฟกต์นี้นะถ้าเกิดว่ามันต้องออกจาก field ไปเมื่อไหร่ต้องถูก remove ออกจากเกมครับและการ์ดใบต่อมา Phantom Knight Ragged Glove ครับผม Phantom Knight Ragged Glove เป็น Monster Effect ธาตุมืดเผ่านักรบเลเวล3พลังโจมตี 1,000 ป้องกัน 500 การ์ดใบนี้นะครับผมเอฟเฟกต์ของมันก็มี 2 อย่างแต่ละเอฟเฟกต์ก็สามารถใช้งานได้ turn ละครั้งเอฟเฟกต์ที่ 1 เลยก็คือว่าถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ที่อยู่บน field ถูกใช้เป็นวัตถุดิบให้กับ Monster Exceed ธาตุมืดนะครับผม Monster Exceed ตัวนั้นน่ะจะมีเอฟเฟกต์ดังนี้เพิ่มเข้าไปด้วยคือ ถ้าเกิดว่า Monster ตัวนั้นถูกอัญเชิญแบบ Exceed ลงมาได้สำเร็จเสร็จแล้ว พลังโจมตี Monster Exceed ตัวนั้นก็จะเพิ่มขึ้น 1,000 กันเลยครับ ตามด้วยเอฟเฟกต์ที่ 2 ถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้อยู่ในสุสานเราสามารถที่จะ remove การ์ดใบนี้ออกนอกเกมไป และหลังจากนั้นเลือกการ์ด Phantom Knight หรือการ์ดเวทมนต์กับดักติดชื่อ Phantom 1 ใบจากใน deck ส่งลงสุสานไปครับ และการ์ดใบต่อมา Phantom Knight Crackhame เป็น Monster Effect ธาตุมืดเผ่านักรบเลเวล 4 พลังโจมตี 1,500 ป้องกัน 500 ครับ การ์ดใบนี้นะครับผมเอฟเฟกต์ของมันก็มี 2 อย่าง แต่ละเอฟเฟกต์สามารถใช้งานได้ turn ละครั้งเอฟเฟกต์ที่ 1 ก่อนเลยนะครับผมถ้าเกิดว่ามอนสเตอร์ติดชื่อ Phantom Knight หรือการ์ดเวทมนต์กับดักติดชื่อ Phantom ถูกส่งลงไปที่สุสานของเราเมื่อไหร่นะครับพลังโจมตีของการ์ดใบนี้ก็จะเพิ่มขึ้น 500 นะครับซึ่งก็ใช้ได้ turn ละครั้งนะครับผมก็จะมีข้อจำกัดตรงนี้ที่ทำให้มันไม่สามารถเพิ่มพลังโจมตีแบบรัวๆได้ และตามด้วยเอฟเฟกต์ที่ 2 เลยก็คือว่าถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้อยู่ในสุสานเราสามารถ remove มันออกจากเกมได้ แล้วใน end phase ของ turn นั้นนะครับผมเอาการ์ดเวทมนต์กับดักติดชื่อ Phantom หรือการ์ด Phantom Knight จากสุสานของเรานะครับผมเลือกจากสุสานมา1ใบนะแล้วก็เอาเพิ่มขึ้นมาบนมือครับและการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือ Phantom Knight Fragile Armor ครับผม Phantom Knight Fragile Armor เป็น Monster Effect ธาตุมืดเผ่านักรบเลเวล 4 พลังโจมตี 1,000 ป้องกัน 2,000 ครับการ์ดใบนี้นะครับผมเอฟเฟกต์ของมันก็มี 2 อย่างเอฟเฟกต์แต่ละเอฟเฟกต์สามารถใช้งานได้ turn ละครั้งเอฟเฟกต์ที่ 1 ก่อนเลยครับผมคือถ้ามอนสเตอร์ติดชื่อ Phantom Knight ที่หงายหน้าอยู่บน field ของเรา ถูกทำลายจากการต่อสู้หรือถูกทำลายจากเอฟเฟกต์ของการ์ดลงสุสานไปก็ตามนะครับผมเราสามารถอัญเชิญการ์ดใบนี้จากบนมือลงไปบน field แบบพิเศษได้เลย และเอฟเฟกต์ที่ 2 คือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้อยู่ในสุสานเราสามารถที่จะ remove การ์ดใบนี้ออกนอกเกมไป หลังจากนั้นเลือกการ์ดเวทมนต์กับดักติดชื่อ Phantom หรือการ์ด Phantom Knight 1ใบจากบนมือเอาการ์ด1ใบนั้นส่งลงสุสานไป แล้วเราก็จะสามารถจั่วการ์ดจาก deck ได้ 1 ใบครับและการ์ดใบต่อมาครับผมมาถึง Monster Xyz กันแล้วนะครับ Monster Xyz ตัวแรกเลยก็ Phantom Knight Cursed Javelin ครับผม Phantom Knight Cursed Javelin เป็น Monster Xyz ธาตุมืดเผ่านักรบ rank 2 พลังโจมตี 1,600 ป้องกัน 0 การ์ดใบนี้ก็เกิดจากการใช้ Monster Level 2 จำนวน 2 ตัวขึ้นไปในการอัญเชิญ Xyz ลงมานะครับผมเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้ก็สามารถใช้งานได้ turn ละครั้งนะเอฟเฟกต์ที่ 1 คือถอดวัตถุดิบ Xyz ออกไปจากการ์ดใบนี้ 1 ใบ แล้วก็เลือกมอนสเตอร์ที่หงายหน้าอยู่บน field ของอีกฝ่ายมา 1 ตัวครับพลังโจมตีมอนสเตอร์ตัวนั้นจะกลายเป็น0ไปจนกว่าจะจบ turn และเอฟเฟกต์ก็จะถูกทำให้ไร้ผลด้วย โดยถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้มีมอนสเตอร์ติดชื่อ Phantom Knight เป็นวัตถุดิบ Xyz อยู่เอฟเฟกต์เนี้ย สามารถใช้งานใน turn ของอีกฝ่ายหนึ่งได้ด้วยนะครับก็เรียกว่าเอาถ้าตาม base แล้วถ้ามันไม่มีวัตถุดิบ Exceed เป็น Phantom Knights มันก็ใช้งานเอฟเฟกได้เฉพาะ turn เรา ซึ่งอันนี้ก็คาดเดาได้อยู่ว่าถ้าเล่นในตัวเนี้ยก็น่าจะใส่พวก Phantom Knight ตัวอื่นมาเถอะนะ และการ์ดใบต่อมาเลยครับผม Phantom Knights Break Sword ครับผม Phantom Knights Break Sword เป็น Monster Exceed ธาตุมืดเผ่านักรบ rank 3 พลังโจมตี 2,000 ป้องกัน 1,000 ครับ การ์ดใบนี้ก็เกิดจากการใช้ Monster Level 3จำนวน 2 ตัวในการที่จะอัญเชิญ Exceed มันลงมา โดยที่ว่าเอฟเฟกของมันก็มี 2 อย่างเอฟเฟกที่ 1 เลย turn ละครั้ง ถอดวัตถุดิบ Exceed ออกไปจากการ์ดใบนี้ 1 ใบ แล้วก็เลือกการ์ดที่อยู่บน field ของเรากับอีกฝ่ายนะครับผมเลือกมาโซนละ 1 ใบ แล้วก็ทำลายการ์ดที่เลือกนั้นทิ้งไปครับผมเรียกว่าเป็นการพลีชีพการ์ดของเรานะครับแต่ว่าถ้ามันทำลายการ์ดดีๆของอีกฝ่ายหนึ่งไปได้อย่างเงี้ยก็ถือว่าคุ้มค่าอยู่ และเอฟเฟกที่ 2 เลยนะครับก็คือว่าถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้มันถูกอัญเชิญ Exceed มาแล้วมันถูกทำลายไปเมื่อไหร่ เราสามารถที่จะเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Phantom Knight 2 ตัวที่มีเลเวลเดียวกันจากสุสานนะครับผมเอามอนสเตอร์เหล่านั้นอัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field โดยมอนสเตอร์ที่ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาโดยเอฟเฟกนี้นะครับผมเลเวลของมันจะเพิ่ม1เลเวลครับอันนี้ก็จะแตกต่างกับไอ้พวกการ์ดใบแรกๆที่พูดไปก่อนหน้านั้นนะครับว่าจะเพิ่มเลเวลหรือไม่เพิ่มเลเวลก็ได้ แต่เอฟเฟกของการ์ดใบนี้ดูแล้วมันบังคับเลยครับว่ามอนสเตอร์ตัวนั้นเนี่ยเลเวลจะอัพไป1เลเวลเนาะโดยหลังจากที่เราใช้งานเอฟเฟกนี้เสร็จแล้วนะครับผมจนกว่าจะจบ turn นั้นเราอัญเชิญมอนสเตอร์ได้เฉพาะธาตุมืดเท่านั้นนะและการ์ดใบต่อมาครับผมการ์ดใบนี้น่าจะมาหลังจากเนื้อเรื่องของภาค Arc-V ไปแล้ว เพราะว่ามันเป็นมอนสเตอร์ลิงก์นะครับผมมอนสเตอร์ลิงก์ตัวนี้มีชื่อว่า Phantom Knight Rusty Baldish ครับผม Phantom Knight Rusty Baldish เป็นมอนสเตอร์ลิงก์ธาตุมืดเผ่านักรบลิงก์3พลังโจมตี 2,100 ครับผมการ์ดใบนี้ก็เกิดจากการใช้มอนสเตอร์ธาตุมืดจำนวน 2 ตัวขึ้นไป ในการที่จะอัญเชิญลิงก์มันลงมานะครับโดยที่ว่าการ์ดใบนี้ไม่สามารถใช้เป็นวัตถุดิบในการอัญเชิญ link monster ได้ด้วยนะครับและเอฟเฟกของการ์ดใบนี้ก็จะมี 2 อย่างดังนี้ครับผมแต่ละเอฟเฟกสามารถใช้งานได้ทีละครั้งนะเอฟเฟกที่ 1 ใช้งานได้ตอน main phase ของเราเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Phantom Knight 1 ตัวจากใน deck ส่งลงสู่สุสานไป หลังจากนั้นปุ๊บเลือกการ์ดเวทมนต์กับดักติดชื่อ Phantom 1 ใบจากใน deck มาเซตที่โซนเวทกับดักของเราครับและเอฟเฟกที่ 2 ของการ์ดใบนี้เลยก็คือว่าถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้มันอยู่บน Monster Zone ถ้ามี Monster Exceed ธาตุมืดถูกอัญเชิญไปยังปลาย link marker ของการ์ดใบนี้นะครับผมเราสามารถที่จะเลือกการ์ดที่อยู่บน field มา 1 ใบ แล้วก็ทำลายการ์ดใบนั้นทิ้งไปได้ครับก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับว่าลิงก์มันชี้มายังฝั่งเราได้ถึง2ลิงก์เลยนะก็อัญเชิญดีๆจังหวะดีๆก็บึ้มการ์ดบน field ของอีกฝ่ายหนึ่งได้ และตามด้วยการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือ Raiders Wing ครับผม Raiders Wing เป็น Monster Effect ธาตุมืดเผ่าสัตว์ปีกเลเวล 4 พลังโจมตี 0 ป้องกัน 2,000 ครับ การ์ดใบนี้นะครับผมตามกฎแล้วให้นับว่ามันเป็นการ์ด Phantom Knight แล้วก็เป็นการ์ด Raid Raptor ไปในตัวเลยครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเตรียมไว้เลยเดี๋ยวถ้าผมทำ Raid Raptor ปุ๊บต้องพูดถึงไอ้ตัวนี้อีกรอบหนึ่งนะซึ่งเอฟเฟกของการ์ดใบนี้เลยนะครับก็จะมี 2 อย่างด้วยกันนะเอฟเฟกที่ 1 สามารถใช้งานได้ turn ละครั้งเท่านั้นเอฟเฟกนั้นก็คือว่าถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้มันอยู่บนมือหรืออยู่ในสุสานนะครับผมเราสามารถที่จะเลือกมอนสเตอร์ Exceed ธาตุมืด 1 ตัวที่อยู่บน field ถอดวัตถุดิบ Exceed ของการ์ดใบนั้นทิ้งไป แล้วก็อัญเชิญการ์ดใบนี้ลงไปบน field แบบพิเศษครับ โดยการ์ดใบนี้ที่ถูกอัญเชิญแบบพิเศษโดยเอฟเฟกนี้นะครับพอมันต้องออกจาก field เมื่อไหร่นะ มันจะต้องถูก remove ออกจากเกมซะด้วยนะครับผมและตามมาด้วยเอฟเฟกที่ 2 เลยนะครับคือถ้ามี Monster Exceed ที่ธาตุดั้งเดิมของมันเป็นธาตุมืดนะครับแล้วมีไอตัวเนี้ยเป็นวัตถุดิบ Exceed อยู่นะ Monster Exceed ตัวนั้นจะได้รับเอฟเฟกดังนี้ด้วยคือ Monster Exceed ตัวนั้นจะไม่ตกเป็นเป้าเอฟเฟกของการ์ดอีกฝ่ายหนึ่งครับและการ์ดใบต่อมา Raiders Knight ครับผม Raiders Knight เป็น Monster Exceed ธาตุมืดเผ่านักรบ rank 4 พลังโจมตี 2,000 ป้องกัน 0 การ์ดใบนี้เกิดจากการใช้ Monster Level 4 ธาตุมืด 2 ตัว ในการที่จะอัญเชิญ Exceed มาลงมานะครับผมโดยที่ว่าการ์ดใบนี้ตามกฎแล้วให้นับว่ามันเป็น Phantom Knight แล้วก็เป็น Red Raptor ไปในตัวด้วยเลยครับเอฟเฟกของการ์ดใบนี้เลยนะครับผมสามารถใช้งานได้ turn ละครั้งเท่านั้นนะเอฟเฟกนั้นก็คือว่าถอดวัตถุดิบ Exceed ออกไปจากการ์ดใบนี้ 1 ใบ และทีนี้พอถอดเสร็จแล้วนะครับผมเลือก Monster Exceed ที่ติดชื่อ Exceed Dragon ติดชื่อ Red Raptor หรือติดชื่อ Phantom Knight ก็ได้ครับโดยจะต้องเป็นตัวที่ rank สูงหรือต่ำกว่าการ์ดใบนี้1 rank นะครับกล่าวคือก็ rank 5 หรือ rank 3 ด้วยกันนะเนาะโดย Monster Exceed ที่เราเลือกนะครับผมให้เราเลือกจากใน Extra Deck นะครับแล้วก็อัญเชิญลงมาจาก Extra Deck ในรูปแบบของการอัญเชิญ Exceed แล้วก็ซ้อนทับการ์ดใบนี้ไปได้เลยครับโดยมอนสเตอร์ที่ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาโดยเอฟเฟกนี้นะครับผมใน End Phase turn หน้าของอีกฝ่ายมันจะต้องถูกทำลายไปนะ ซึ่งในตัวนี้ก็จะเริ่มมีเอฟเฟกที่โยงไปยังพวกแบบ Exceed Dragon อะไรแบบนี้ด้วยแล้วนะครับ และตามด้วยการ์ดใบต่อมาใบสุดท้ายแล้วนะครับผมมังกรดำราชัน Odd Eyes Rebellion Dragon Overload เป็นมอนสเตอร์ Exceed และ Pendulum ธาตุมืดเผ่ามังกร rank 7 พลังโจมตี 3,000 ป้องกัน 2,500 โดย Pendulum Scale ของตัวนี้ก็อยู่ที่ 4 นะครับผมเอฟเฟก Pendulum ของมันก่อนเลยนะครับก็คือว่า turn ละครั้งใช้งานได้ตอน main phase ของเรา อัญเชิญการ์ดใบนี้ลงไปบน field แบบพิเศษ หลังจากนั้นเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ Rebellion Monster ติดชื่อ Phantom Knight นะครับผมอันไหนก็ได้นะ เลือกมา 1 ตัวจาก Extra Deck โดยให้นับว่าเป็นการอัญเชิญ Exceed นะ Monster ตัวที่ถูกอัญเชิญ Exceed จาก Extra Deck ตัวนั้นนะครับผมให้มาซ้อนทับกับการ์ดใบนี้ นอกจากนั้นแล้วนะครับผมเรายังสามารถเลือกการ์ด 1 ใบที่อยู่ที่ Pendulum Zone นะเอาการ์ดใบนั้นนะครับไปเป็นวัตถุดิบ Exceed ให้กับ Monster Exceed ตัวที่ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมานั้นได้ด้วยครับ ซึ่งนั่นเป็นเอฟเฟกในฐานะการ์ด Pendulum เนาะแต่ว่าถ้าเป็นเอฟเฟกของตัวมันในฐานะ Monster Exceed ก็คืออย่างแรกมันต้องใช้ Monster Level 7 2 ตัวในการที่จะอัญเชิญ Exceed ลงมา แล้วทีนี้เราสามารถใช้ Monster Exceed ติดชื่อ Rebellion ที่อยู่บน field ของเราเป็นวัตถุดิบในการอัญเชิญ Exceed นะครับแล้วก็อัญเชิญการ์ดใบนี้ลงไป overlay กับการ์ดใบนั้นได้เลยครับซึ่งนั่นเป็นการอัญเชิญ Exceed นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้มันหงายหน้าอยู่บน Extra Deck แล้วตอนนั้นเราอยู่ในสภาพที่สามารถอัญเชิญ Pendulum Monster Level 7 ได้ เราก็อัญเชิญ Pendulum การ์ดใบนี้ลงไปบน field ได้เช่นกันครับและเอฟเฟกของการ์ดใบนี้หลักๆนะก็จะมี 2 อย่างครับผมคือการ์ดใบนี้ที่ถูกอัญเชิญ Exceed มาแล้วก็มี Monster Exceed Rank 7 เป็นวัตถุดิบอยู่นะใน1 Battle Phase นะครับผมมันจะสามารถโจมตีได้ถึง 3 ครั้งกันเลยครับโอ้โห เอฟเฟกต์โหดมากนะครับซึ่งมอนสเตอร์พลังโจมตี 3,000 ที่สามารถโจมตีได้ 3 ครั้งโหดไม่โหดต้องพิจารณากันเอานะครับและตามด้วยเอฟเฟกต์ที่ 2 เลยนะครับคือการ์ดใบนี้ที่อยู่บน monster zone นะถ้ามันถูกทำลายไปเมื่อไหร่ปุ๊บให้เอาการ์ดใบนี้ไปวางไว้ที่ Pendulum Zone ของเราครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการ์ด Phantom Knights นะครับผมมีแถมให้เล็กๆน้อยๆแบบที่ว่าเอ๊ะไม่ต้องแถมก็ได้มั้งเอฟเฟกต์พูดถึง Phantom Knights เล็กๆน้อยๆอย่างตัว Odd Eyes อย่างเงี้ยเนาะแต่ถ้าเป็นอย่างตัว Raiders อย่างเงี้ยนะครับต้องแถมมาเพราะว่ามันถูกนับว่าเป็นการ์ด Phantom Knights ไปแล้วนั่นเองครับท่านผู้ชมฟังแล้วเป็นอย่างไรกันบ้างครับผมมีใครที่แบบว่าเฮ้ยชอบเล่นซีรีส์ของพวก Phantom Knights อะไรพวกนี้อยู่แล้วบ้างเนี้ยก็คอมเมนต์มาพูดคุยมาแชร์มุมมองการเล่นกันได้เลยนะครับและในส่วนของ part ต่อไปเดี๋ยวก็จะเป็นการ์ดเวทมนต์กับดักของซีรีส์นี้ก็รอติดตามกันเด้อโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวมาพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ